อย่างข้อนี้ เราก็เห็นชัดเจนมีกาแฟชนิดที่หนึ่งชนิดที่สองเราเห็นทุนเพิ่มทุนลดแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ตัวเลขชัดเจนว่าเพิ่มลดเท่าไหร่ใช่ไหม บางคนบอกว่าอ้าวทำไมอ่ะก็รู้แล้ว หกสิบเจ็ดจุดห้า เป็นกาแฟตัวที่ได้ไม่ใช่ ไอ้ข้อเมื่อกี้คือพอดีทุนเราก็เลยเอาเก้าสิบมาคิดได้แต่อันนี้เขาบอกว่าได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าตัวนี้คือมันบวกกำไรแล้วเราต้องย้อนกลับไปว่าตอนที่มันไม่ได้กำไรคือเท่าไหร่ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ ได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะคิดเป็น หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ถ้าร้อยหนึ่งหมายความว่าไม่บวกกำไรนะคะก็คือ หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณกับร้อย นะแล้วก็ <coughs> มันก็จะได้เป็น หกเจ็ดห้าศูนย์ ใช่ไหมคูณร้อยมันก็ถอนทศนิยมออกหมดส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอาห้าลุยเลย <coughs> ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้น <coughs> นะคะ วิมันเป็นยี่สิบสี่เป็นไปได้หรือเปล่า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่พูดผิด นี่ไงตัดออกมาแล้วห้าสิบสี่มาเขียนยี่สิบสี่ ทุนคือ <coughs> สรุปคือไอ้ที่พอดีทุนคือห้าสิบสี่บาท กิโลกรัมละนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนชนิดที่ ผสมแล้วชนิดที่ยังไม่ผสมชนิดที่ยังไม่ผสม ชนิดที่ผสมแล้วได้คือห้าสิบสี่เอาห้าสิบสี่มาคิดชนิดที่ยังไม่ผสมก็สี่สิบแปดกับหกสิบสามอ้าวบางคนบอกอ้าวทำไมหกสิบสามเราไปเป็นห้าสิบสี่ก็ใช่ไงมันมีทุนลดทุนเพิ่ม อันนี้ทุนลดคือลดไปเท่าไหร่เออเพิ่มเพิ่มเท่าไหร่ หกบาท ทุนลดลดเท่าไหร่ ลดไปเก้าบาทถูกไหม หกสิบสามไป ลดเหลือห้าสิบสี่เพราะฉะนั้นทุน ลด วี หนึ่ง นะฮะเท่ากับทุนเพิ่ม วี สอง วี หนึ่ง คือปริมาณของ <coughs> ทุนลด วี สอง คือปริมาณทุนเพิ่มทุนลดลดไปหกบาทก็หก วี หนึ่ง เท่ากับ ทุนเพิ่ม อ๋อโทษทีทุนลด <coughs> เหมือนกันแหละนะคะจะเอาซีกไหนมันก็เหมือนกัน อันนี้ต้องเขียนใหม่เนาะว่าเป็นทุนเพิ่มเนาะฝั่งนี้ทุนเพิ่ม อ่า วี หนึ่ง อันนี้เป็นทุนลด เหมือนกันนะคะตัวนี้ก็เก้า วี สอง ทีนี้จะถาม วี หนึ่ง ส่วน วี สอง ใช่ไหมก็คือเก้าส่วนหกก็คือสามส่วนสอง เพราะฉะนั้นอัตราส่วนก็คือสามส่วนสองตอบเท่ากันแต่ว่าโจทย์มันไม่เหมือนกันตัวเลขก็เปลี่ยนเห็นไหมคะ วิธีการคิดก็มีตรงนี้นิดหนึ่งที่ว่าจะต้องปรับให้มันมาอยู่ในราคาทุนพอดี นะ เพราะถ้าเอาตัวนี้มาคิดเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวที่ถูกต้อง เพราะตัวนี้มันโอเวอร์ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์